คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยกันเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในเกมแตกนะเกมโบนัสนะเกมของโบนัสนะก็ใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลย จะมีเวลาบอกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้ก็มาเล่นเกม Lucky Neko Lucky Neko นั่นนะ Lucky Neko เหรอ โอ้ เฮียเป็นเฮียอะไร วันนี้ก็ ต่อจากเมื่อเช้าเลย ต่อจากเมื่อเช้าเลยนะเพื่อนเอาผมก็ถอนไปแค่400 404 เอ้ย 4,000 ถอนไป 4,000 กว่าบาทนะเพื่อน ก็ได้กำไรมา 4,000 นะเมื่อเช้านี้เดี๋ยววันนี้ก็เอาทุนหลักร้อย408 บาทก็มาเล่นนะเพื่อน ก็ขอเริ่มที่ bet 4ก่อนแล้วกันเพื่อนมา เอาลนไปหมดแล้วอัลโหล ระอาอาบะอาอาฮาฮาฮา ฮู ฮู เฮ โอ้ย38 บาทเฉยเลย ได้เรื่องอยู่นะ อุ้ย ตัวแพงดอกนี้โอ้โห100 กว่าบาทเพื่อนแล้วพัดมาต่อ <coughs> ตายตายตายโอ้147 บาทเพื่อน เฮีย มันมาขนาดนี้แล้วก็ต้อง30หมุนไปเลยเพื่อนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเลยนะโอเค <laughs> โอ้ my god โอ้ยไหลๆรัวๆคูณ6เข้ามาแล้วดอกนี้ โอ้ยเอต่อคูณ8ก็มาดอกนี้โอ้โห9 บาทแล้วจ้ายังไงฟรีสปินหรือเปล่า ฟรีหรือเปล่าเขาฟรี โอ้ยเฮีย โอ้ย81 บาทเมื่อดอกนี้24 บาทแล้วไงมาดิเจต่อ4 บาทแล้วยังไงโอ้ยคิวมาแล้วจ้ะคิวมาแล้วจ้ะยังไงโอ้โหชูชิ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 โอ้ยชูชิดอกนี้คูณ6ไม่เยอะวะ โอ้โหเฮียเอโอ้โหถ้าเกิดเอมาช่องแรกนะ เมื่อกี้ ปัง ปังเลยอ่ะปังเดียวตายเลยเฮียเอ้ยหยอกหยอกไม่หยอกได้มา90 บาทนะเพื่อน โอ้โห ผมกลัวเพื่อนจะเบื่อมากเนี่ยแบบผมพูดแต่แบบเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมา คือแบบไม่มันไม่ค่อยมีมุกเล่นนะผมแบบ จริงๆแล้วตัวตนผมไม่ใช่อย่างนี้นะเพื่อนคือแบบเงียบมาก ไม่ค่อยคุยกับใครเลย ก็แบบเป็นคนเงียบๆแบบไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะ แต่พอมาทีนี้ก็ ทำให้เต็มที่เพื่อน ก็แบบชวนคุยชวนเล่นไปแต่ว่าบางทีผมคิดอะไรไม่ออกก็ มันก็จะวนวนแบบเดิมวนแบบเดิมเพื่อน ถ้าเบื่อก็บอกกันได้นะเพื่อนก็ขอขอบคุณคนที่กด Subscribe แล้วกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเพื่อน ก็ ขอขอบคุณจริงๆจากใจเลยเพื่อน ดอกนี้แหละ36 บาทแล้วยังไง เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมหรือเวลาโบนัสไทม์แตกนะ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนลองทักไปถามก็ดูลองทักไปถามแอดมินดู ก็ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นแล้วเปิดยูทใหม่อ่ะ ก็เติมถ้าเกิดเติมเข้าไป300เนี่ยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสถาวรนะ โอเค ลองทักไปถามมาดูเพื่อน บอกไว้ตรงนี้เลยสวยงามตอนนี้คอมโบแบบอย่างนี้กูชอบมากเลยแบบเวลาแบบว่าเต็มหน้ากระดานนะเต็มมากชอบเลยแบงแบบสะใจอ่ะ ก็ตอนนี้ก็มากำไรมานิดหน่อยนะกำไรมา300 กว่าบาท300 กว่าบาทเลยนะเพื่อน โอเค are you ready สวยงามและดอกนี้187 บาท เยอะเยอะเอ๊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 ะว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะ187 บาทนะเพื่อน เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม กูขึ้น bet ดีกว่า bet 8ไปเลยเพื่อนมา10หมุนไปก่อน10หมุนไปก่อนนะเพื่อน โอ้โหมาดิ แล้วยังไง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  ยังไงยังไงเฮ้ยโอ้โหเฮียไม่มาเลยหรอ โอ้โห bet 8 10หมุน มาดิมาดิมาดิน้องๆมาดิโอ้โห โอ้ชีต กูปิดเทอร์โบ กูปิดเทอร์โบเลยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โว้ย มันจะแตกหรือไม่แตกกูเนี่ยฮัลโหลสวยงามแล้วคูณ4คูณ6เขามา ไม่มีตัวต่อว่ะเฮ้ย สวยพัดนี่แหละโหเมื่อกี้น่าจะมีพัดนะ คือแบบปังเลยอ่ะ นัดเดียวอ่ะนัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายปืน ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย อ่ะ30หมุนไปเมื่อน กูขี้เกียจกดเองนะ ขี้เกียจกดเองนะประเด็นอ่ะ สวยงามโหไม่มีตัวคูณไว้สัตว์ แล้วยังไงดอกนี้เจมาหรือเปล่าโอ้โหชูชิต่อเจต้องเข้าแล้วล่ะไอ้เหี้ย เจริญพรเงียบขนาดนี้เจริญพรเนี่ยโยม เจริญพรเนี่ยโยมเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากด Subscribe ก็ขอขอบคุณด้วยละกันเพื่อน ครับ ก็ เพื่อนๆน้องๆหนูๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะหรือใครที่มีปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำให้เล่นนะ โอเคหรือเปล่าแต่มันคอมโบอย่างนี้แปลว่าโบนัสมันแตกแล้วตอนเนี้ย โบนัสแตกแล้วจริงๆเพื่อนๆเวลาเนี้ย ไอ้เหี้ยโบนัสแตก โอ้โหเป็นไงดอกนี้635 บาทเพื่อนๆเอ้ย ตอนนี้ได้กำไรมา 1,200 แล้วนะ มากูขึ้น bet หนักๆไปเลย bet 10ไปเลยมาดิขอสัก30หมุนถ้าเกิดอย่างนี้มันมาต่อกูก็ขอไปเรื่อยๆกูก็ขอไปเรื่อยๆนะโอเคหรือเปล่า โอ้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 ยโอ้ my god อ้าวดอกนี้ได้เท่าไหร่เพื่อนดอกนี้ได้เท่าไหร่ดอกนี้ได้เท่าไหร่ล่ะเฮ้ยโบนัสคูณ2ไปดิวันนี้ฮ่าฮ่าฮ่า300 บาท bet 10เป็นไงล่ะ bet 10เป็นไงล่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อโยเยเอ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  วะเอเอวะเอเอวะเอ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  โอ้ยโอ้ยคอมโบอย่างนี้โบนัสแตกคูณ2ก็มาดีน้องๆ กูสั่งเยี่ยให้มึงมึงไม่เข้าให้กูเหี้ย แม่กูฟ้องแม่แน่เหี้ยพ่อมึงไงสัตว์เย็ดแม่ไม่เข้าหาพ่ออ่ะ ก็30หมุนสุดท้ายไปเพื่อนจะเลิกละ ได้กำไรมาแค่นี้แหละ ประมาณ1,200เอาทุนมา400กว่าบาท ก็เพื่อนคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ หรือใครที่มีสูตรดีๆเทคนิคดีๆแนะนำก็ เข้ามาหน่อย288 บาทแล้วยังไงต่อ ดอกเดียวเองหรอหนู288นะ288แต่ สนอ๋อ ไอ้หยอกเพื่อนๆหยอกขอโทษไอ้เหี้ยหื่นกามไอ้สัตว์ ยังไงละดอกนี้คูณ6เข้ามาแล้วจะละโอ้210 บาทยังไง ไม่คอมโบเลยอ่ะเพื่อนๆไม่คอมโบเลย ไม่คอมโบไม่เฟี้ยวเลย210 บาทเอง อีก6หมุนสุดท้ายแล้วยังไงยังไงยังไงเคมาสวยงามพระราม8ยังไงต่อกองมา สุดอุ้ยเต็มงากระดาษแล้วคูณ2เข้าไป30 บาทแล้วยังไงต่อดอกนี้ เอีย อ่ะขอสัก3หมุน1โอ้โห3หมุนกู หมุนแรกก็มาแล้วโบนัสแต่คูณ2นะจ๊ะ เฮีย1,120 บาทเพื่อน วันนี้โบนัสแตกคูณ2นะอยู่ก็แบบบึ้ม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  งงเพื่อนงง เดี๋ยวดูผมสูบทางจมูกดู งงเลย หมุนสุดท้ายแล้วยังไง120 บาทไหลต่อหรือเปล่าชูชี้มาต่อคูณ6เข้าไปดอกนี้คูณ8อีก240 บาท โอเคไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็เอา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจทำไมเสียดาย ชีวิตนี้ เธอ ได้รักเธอก็พอ360 บาทโอเคเพื่อนๆก็ ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนก็ขอกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ผมนะ ใครที่อยากรู้เวลาโบนัสไทม์แตกหรือเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็สูตรในการเล่นของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย แล้วก็ จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วมีเพื่อนพี่น้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์อีกทีแล้วกันย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกทีแล้วกันเพื่อน วันนี้ก็ได้กำไรมา 3,000 กว่าบาท ทุนมา400 กว่าบาทนะเพื่อน ก็ ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลองทักไปถามมาดูลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน แล้วก็เพื่อน อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอเคหรือเปล่า ใครที่เปิดยูทแรกๆเปิดยูทใหม่ เติมเข้าไป300แล้ว ก็ ทักไปหาแอดมินนะลิงก์ใต้คอมเมนต์อ่ะ ส่งสลิปเข้าไปแล้วก็บอกขอกลุ่มโบนัสไทม์หน่อยค่ะ หน่อยครับก็ มีแค่นี้แหละเพื่อนก็ไปก่อนละกันเพื่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ แต่ต้องเป็นลิงก์ผมเท่านั้นนะเพื่อน